สวัสดีลูกค้า ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเพจ POTEN นะครับ วันนี้เราจะมาดูการประยุกต์ใช้แผงโซลาร์เซลล์กับ การใช้งาน ที่เป็นที่ควบคุมนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นหอนะครับ หอควบคุมกังหันลมนะครับ หอควบคุมกังหันลม นะครับ แล้วก็เป็นหอที่ใช้ส่งสัญญาณ ความเร็วลม ทิศทางลมนะครับ ไปที่ศูนย์สั่งการนะครับ ตัวนี้จะไม่มีไฟฟ้านะครับ สายที่เห็นนี้เป็นสายเคเบิลนะครับ ธรรมดาเป็นสาย นำสัญญาณเฉยๆนะครับ แต่ว่าเจ้าตัว ชุดบอร์ด control ชุดควบคุม ชุดส่งสัญญาณ จะใช้เป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ มีทั้งแผงขนาดเล็กแล้วก็แผงขนาดใหญ่นะครับ ด้านไหนก็จะเป็นชุดอุปกรณ์ควบคุมชุด charger นะครับ นี่เป็นอีกอ่า นี่เป็นอีก อ่า แบบอย่างหนึ่งนะครับ ที่นำแผงโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กนะครับ ไปประยุกต์ใช้นะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นหอส่งสัญญาณนะครับ ในการควบคุม กังหันลมนะครับ บางท่านอาจจะไปประยุกต์เป็นหอ repeater นะครับสำหรับวิทยุสื่อสารนะครับสำหรับอาสานักวิทยุสื่อสารสมัครเล่นนะครับ บางครั้งการส่งสัญญาณอาจจะไม่ครอบคลุมพื้นที่จึงสามารถเอาแผงโซลาร์เซลล์ไปทำชุด power box นะครับ เชื่อมต่อกับ ตัว กระจายสัญญาณสะท้อนสัญญาณนะครับ ได้แล้วก็ไปไว้พื้นที่ที่ห่างไกลนะครับ สามารถนำแผงโซลาร์เซลล์ของเราไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ อ่ะ อ่าวันนี้ก็จะมีมานำเสนอดูให้ดูไอเดียที่แบบนำแผงโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กมาประยุกต์ใช้ก็ อ่ามีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากได้แผงโซลาร์เซลล์ อ่าขนาดเล็กนะครับ ที่จะมาใช้ในงาน ดี ไอ วาย งานประดิษฐ์งานอะไรต่างๆนะครับ สามารถติดต่อที่เพจ POTEN หรือสามารถ เข้าไป search หาอยู่ที่ Lazada ได้นะครับ แต่ว่า ช่วงนี้ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าพนักงานแพ็คของบริษัทนะครับ มีน้อยนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดมีการกักตัวนะครับ ก็เลยแพ็คสินค้าไม่ทันบางท่านก็อาจจะรอนานนิดนึงนะครับ แล้วก็บางแผงบางชนิดอาจจะหมดนะครับ หมดสต็อก เพราะว่าขายดีมากๆเลย คน ไว้วางใจนะครับของเรา ขายดีมาก แล้วก็รอสต็อกบางครั้งท่านอาจจะได้แผงที่แบบสูงกว่าสเปคที่ซื้อไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าของสเปคนั้นอาจจะหมดคือถ้าของสเปคนั้นหมดนะครับเราจะไม่ส่งของสเปคที่ต่ำกว่าสเปคที่ท่านหยิบใส่ตะกร้าไว้นะครับเราจะส่งสเปคที่สูงกว่านะครับ แล้วก็ราคาก็จะเท่ากับสเปคเดิมนะครับเท่ากับของเดิมนะครับเราไม่อัพราคานะครับ นะฮะ ถ้าชอบและสนใจก็อย่าลืมนะครับไปกดซื้ออ่าที่ Lazada พิมพ์ว่าเพจ POTEN นะครับ พิมพ์ว่า POTEN P O T N E นะครับ อ่า แล้วก็หาเลือกซื้อสินค้าได้ซึ่งเราก็มีแผงโซลาร์เซลล์และอุปกรณ์ช่างอื่นๆนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้แค่นี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม